เต็มกูนคือเก่ากับบังนี่ นี่ครับ ไม่ได้น้อยนะครับไซส์ปลาไหลนี่เต็มกำผมเลยครับนี่ เงาครับนี่ สูตรเหยื่อของผมครับผมจะให้เบิ้งเลยมันนี่ แล้วก็น้ำมันนี่ครับนี่ผมจกออกแล้วมันจะมีน้ำมันนี่ครับนี่ ผมคิดว่าที่ใช้ขวดเว้นนะครับนี่ นี่ ผมที่ไว้แล้วล่ะนี่ เทตื้มลงไปครับนี่ กับพ่อครับนี่ เต็มขวดละนี่ครับนี่ ผมเอาไว้ประมาณ สองมื้อครับน้ำมันนี้มันจะเป็นสีชมพูเลยครับนี่กินมันที่พอดีเลยแล้วก็มาผสมใส่อันนี้ นี่ครับนี่น้ำที่พอเว้นตัวนี้ประมาณสามสี่มื้อเลยครับนี่ มวยคักมาได้เลยก็ได้อยู่ครับนี่ผมคิดไส้บัวลายครับตัวนี้ ครับนี่น้ำเก้าที่ผมมาร์กไว้นะครับตัวนี้ อ่ะตัวนี้ผมคิดมาร์กไว้รอบหน้าครับ อันนี้เป็นปูด้วยครับนี่ ครับนี่ ปูครับนี่ ตัวเป็นๆเลยครับนี่ เดี๋ยวสิฟักหอยก่อน ฟักหอยแล้วก็ฟักใส่ปูแล้วก็ ผสมใส่หั่นครับ นะครับ หอยไม่ได้เอาละเอียดปานใดก็ได้เลยครับหอยให้พักพอดี พอดีมันออกจากกันจากหูมันครับไม่ได้ใส่เป็นหูครับแต่บางรัน แต่บ่ให้เอาละเอียด ถ้าเอาละเอียดมันออกหมดครับอย่างเราเอาไปที่ลง มายัดใส่บางรันเรา สำหรับสูตรของผมครับ ครับนี่ ครับนี่ ปูด้วยครับนี่ ปูครับนี่ ผมจะมาซับ ปูนี่ซับให้ละเอียดเลยครับปูนี่ ซับให้ละเอียดให้มันมุนเลยครับนี่ให้มันเป็นน้ำเลย เพื่อย่ำปลาไหลกินมันขี้บุบาดใส่มันขี้โบตายครับนี่ปูผมขีซับให้ละเอียด ครับละเอียดแล้วก็ ลงใส่ กับหอยเลยครับ ปกติเราซับบ่ละเอียดเราก็กรองเอาน้ำมันก็ได้ครับนี่เพราะอยากได้กลิ่นของมันล่ะปูก็ได้ เปื้อนชะหน่อยด้วยมือผม นี่ครับน้ำหมักผมนี่ สี่ห้ามือนะครับนี่ ต้องใส่ลายครับนี่ หนึ่งฝา สองฝา สามฝา ฝาฝาน้อยผมอาจจะใส่ใส่แล้วเราก็ดมมันกลิ่นมันเอาครับนี่ ครับนี่สี่ฝาครับนี่ คลุกเลยครับนี่ ครับนี่ คลุกมาเข้ากันแล้วก็ เข้ากับเบิ้งกลิ่นมาเอาครับอยู่ในดังเข้าเลยล่ะกลิ่นมันบ่ให้มันเหม็นแห้งครับไม่มีกลิ่นข้าวมันจะเป็นกลิ่นปูกลิ่นหอย แล้วกลิ่นน้ำมักของเรานี้ในน้อยนึงครับ กลิ่นน้ำมักมันจะเป็นสามกลิ่นนะครับ อยู่ในดังเขาเลยละมันคิดรู้รู้สึกเองเลยครับ ครับมันพอดีแล้วก็เอาไปยัดบางไส้ครับไปครับพี่น้องรอติดตาม นี่ประมาณนี้ครับนี่นี่ นี่ เอาลงปากไว้นี่เลยครับนี่สูตรผมเด้อ นี่ครับนี่ แล้วก็เขย่าลงไปอยู่ก้นครับ ให้มันหาลงไปตามบ้างนะครับโมเมนต์เอาลงเท่าเดียวครับ ให้อันเหยื่อเฮาหะ บังลงไปให้มันชูลงไปค่อยๆลงไปจุอยู่บังแล้ว น้ำมันขีติดอยู่ตามนี้ครับนี่ เฮายัดประมาณบ่ายสาม บ่ายสามแล้วเอามาตากแดดเว้น พอดีฮอดตัวแรงกับมันขี้ประมาณมันขี้แห้งพอดีเฮาไปใส่กะ น้ำนี่ก็ขี้มีกลิ่นตลอดครับนี่ ถ้าเฮายัดเลยไปใส่มันขี้กลิ่นมันขี้ละลายเร็วครับสูตรผม เอาครับผมขอยัดบังก่อนครับบัดนี้ บังลันผมนี่ มาแล้วครับ ผมขีเขย่าเหยื่อลง ใส่ปากมันนะครับนี่มันอยู่ก้นครับเหยื่อนะผม เขย่าให้มันลงอยู่ที่ ปาก ปากกระบอกนี่ครับ นี่ ลงมาแล้วครับนี่ลงมาอยู่นี่ละเหยื่อ แต่ผมก็หาบองใส่เลยครับนี่ ใส่ง่ายครับบ่ได้มีอย่างคัดอย่างไงครับ ครับนี่ ผมก็เอาทางนี้ลงนะครับให้มันลงท้านี่ครับนี่ ลิ้นมันนะครับ ลิ้นมันให้ลงท้านี่เลยครับนี่ บ่ให้งายบ่ให้พลิกกับบ่ให้งายขึ้นมานี่ครับนี่ให้มันอยู่ท่านี่ครับเนี่ยยามลงในน้ำครับนี่ ครับนี่ให้มันอยู่ท่านี่ เอาครับนี่ อะไรมีมีโบจักเลยครับผมมาซ้ำใหม่ก็ รอบเกตูใหม่ ใส่พี่น้องเมืองสักสองบ้าง ผมจะเอาลงให้มันลิฟเลยครับทีแรกนี่ บังลั่นผมนี่ ให้มันรีบน้ำแล้วผมจะดึงขึ้นมาสักหน่อยครับนี่ ชากมาทางหลังสักหน่อย วางคืบกว่าๆครับนี่ เพื่อให้น้ำมันน้ำกินของมันกระจายออกปากมันครับ กระจายออกไปทางปากให้มันกินมาออกทั่วครับ เรียบร้อยครับหาอย่างปกก็ได้ครับแต่ทั้งผมผมไม่ค่อยได้คดปกหรอก ครับเรียบร้อยครับหลัง เดี๋ยวผมคิโคใส่บังลั่นก่อนนะครับนี่ เดี๋ยวก็รอ ชมตอนเช้าเลยครับผมคิดมา ยามรอบเช้าครับ เอา พี่น้องรอติดตามมึงครับต่อเช้าเจอกัน ไปครับ ครับสวัสดีตอนเช้าๆครับ ยามบังลั่นครับ ยามบังลั่นเฮามันก็ที่มีปลาไหลถึกอยู่บ่ครับนี่ ที่ผมใส่ให้เบิ่งว่านนี่นะ สูตรของผมมันกับโมเมนต์ ขี้โดนเลยได้ครับใส่กับมันก็มีหลายสูตรครับ สูตรเหยื่อบังลั่น ทอบังลั่นวิธีการใส่ หลายวิธีครับ แต่ละคน แต่ละสูตร ผมก็แค่แนะนำไปครับว่าสูตรของผมผมใส่แบบนี้ มันก็มีถึกมีบ่ถึกครับ บางมือเด้อครับเด้อใส่บางลั่นกับบางมือก็ถึกผมออกตัวไว้ก่อน โมเมนต์คิดถึงตลอดครับ เอาครับอย่าเบื้องหลังแรงนะครับเนาะ เอาละครับหลังแรกนี่ นิ่งบ่หรือดูนี่โอ้ เป็นตานิ่งไง อ๋อนิ่งครับนี่ ถ้าปลาไหลบ่มีเลยครับนี่ ถ้าปลาไหลมีน่าจะเข้าครับ น่าจะโดน บางเล็กที่ดักให้พี่น้องเบิ่งว่านเด้อบ่ถือครับนี่ อืม บ่มีหยัง ล้างบังเรียบร้อยครับ บังนี่ครับนี่ บ่มีปลาไหลมันก็บ่ถือครับ เป็นทะลักทะลักกันไปมือ ครับนี่ บังนี่โดนนะครับนี่บังนี่ โดนครับนี่ มาแล้วครับนี่ ครับโดนครับบังนี่ ครับบังนี่โดนนะครับนี่ ครับเบิ่งบังต่อไปครับ น้ำน้ำนิ่ง เบิ่งบังนี่ครับนี่ นี่ครับนี่ บังต่อไป บ่บังนี่ วิธีการยามผมก็ ดึงก้นออกมาแล้วก็จับปลายเลยครับนี่ จับปลายไม่ได้ครับนี่ วิธีการยามเอาน้ำใส่สักหน่อยครับถ้ามัน ทางกระปืนกันเลยเขย่าดูครับไป นี่ครับมาแล้วครับนี่ ถือด้วยครับบังนี่ ได้ตัวครับบังนี่ โดนครับนี่ ครับนี่ เหลือสองบังครับอยู่หันบังหนึ่งครับ แล้วก็บังนี้บังหนึ่งครับ เบิ่งบังนี้ก่อนครับ บังนั้นผม ขึ้นวิทน้ำสามีเลยครับนี่ อันนี้ที่ลงไปแบบนี้เลยของยาโปกเวน ดึงก้นขึ้นมาเลยครับนี่ ปากสักน้อย ครับ น้ำเอาละกระชากเขย่าเบิ่งนี่ครับดูดแล้วครับในบังนี่ ดูดนะครับบัง ลองครับพี่น้องเบิ่งถือครับ ผมมาซ้ำมองหมายที่มันมันบ่ถือครับผมมาใส่ ผมยังเอาเหยื่อมาลองเบิ่งผมครับเหยื่อที่เอ็ดให้พี่น้องเบิ่งมันคิดถืออยู่บ่ ผมมาใส่รอบนั้นบ่บ่ถือครับบาง บางนั่นปลาไหลบ่ถือครับบางนี่ มาซ้ำเบิ่งเลยครับ นี่ถือบังที่สี่เลยครับนี่ เดี๋ยวหลังนึงครับ ถือว่าโอเคอยู่ครับเดี๋ยวผมออกให้เบิ่ง รอบนี้ผมเอ็ดสูตรเหยื่อ แล้วก็วิธีการใส่ให้เบิ่งครับ หมายปลาผักน้ำครับ หางสุดท้ายเลยครับนี่ บุถึงหลังนี่ก็เอาให้เบิ่งแล้วครับนี่ ผมว่าบุหรี่ครับนี่ นี่พี่น้องนี่ บางสุดท้ายง่ายเลยครับนี่ บ่ง่ายก็สองเลยครับตัวนี้ โดนครับโดน ถือว่าลองเหยื่อให้พี่น้องเบิ่งเลยครับวิธีใส่ ตอนพักเหยื่อพักอย่างครับนี่ใส่บังลันชุดนี้ เตก็น่าขี้ใดครับนี่ เดี๋ยวผมเอาให้เบิ่ง รูย่านใดครับปลาไหลนี่ นี่ครับนี่ หมายที่ใส่ยากนะครับหมายนี่ บ่ค่อยมีปลาไหล มาลองเหยื่อ ใส่ลงไปก็ โดนห้าบังครับนี่ ถือว่าโอเคอยู่ครับนี่ เหยื่อสุดนี่ ครับนี่อ่ะเดี๋ยวผมออกให้เบิ่งนะครับเอ้ย ครับนี่ โดนแล้วครับนี่ ห้าบังนะครับนี่ ถือว่าได้ผลอยู่นะครับเด้อนี่สูตรนี้ เดี๋ยวผมออกให้เบิ่งครับนี่ นี่ครับนี่ นี่ ตัวสวยนะครับนี่ บังเล็กนะครับนี่ ถือว่าตัวสวยเลยครับนี่ บังเล็กครับลงไป มีบางน้อยที่ผมว่าใส่บะไดบุเคยพลาดกับบังนี่นี่ หมานครับบังน้อยตัวนี้ ถึกทุกครั้งที่ใส่ครับนี่ เอา โดนครับนี่บังน้อยผมนี่ ใส่สวยอยู่ครับ ครับ นี่บังสามนะครับนี่ ครับนี่ออกมาแล้วข้างๆเลย บังสามครับนี่ ครับ นี่บังสี่ครับนี่ ครับนี่เอาทางหูออกมาแล้วครับตัวนี้ กลับตูได้ครับนี่เอาบังสี่เลยครับได้นี่ คือ ตัวนี้ผมว่าง่ายครับนี่บังสุดท้ายเมื่อกี้นี่ บังที่ห้าครับนี่ น่าจะง่ายครับตัวนี้ แม่นลีครับนี่เบื้องห่างครับบ่พลาดคือเก่าครับ สายใหญ่ผม ครับนี่ง่ายคักครับตัวนี้ นี่ เงาพี่น้องผมเต็มกูนบ้างเลยครับ <laughs> เต็มกูนคือเก่าครับนี่ เต็มกูนคือเก่าครับ โอ้ยพี่น้องเบิ่งก่อน นะครับนี่ เต็มกูนคือเก่าครับบ้างนี่ นี่ครับ ไม่ได้น้อยนะครับใส่ปลาไหลนี่เต็มกำผมเลยครับนี่ เงาครับนี่ เอาครับโอเคครับถือว่าหมานครับ ได้ตูครับ สูตรเหยื่อผม สูตรบตายตูเด้อครับเด้อ หลายคนหลายสูตรหลายวิธีครับ อ้าวสรุปผลงานนะครับนี่ ครับปลาไหล ได้อยู่ครับลูกครับนี่ ได้ลูกครับพอได้พัดพอได้อ้อมอยู่ครับนี่ นี่ ดูผลงานห้าบังครับพึกนี่ ลองเหยื่อให้พี่น้องเบิ่ง สูตรนี้มันบ่ค่อยมีตัวน้อยถึกเลยครับ ปลาไหล นี่พี่น้องก็เอาไปลองเบิ่งครับสูตรของผม ผมเอ็ดมาให้เบิ่ง ผมก็จะได้ปิดคลิปไว้ ส่ำนี้ก่อนนะครับเด้อคลิปนี้ รอติดตามเบิ่งคลิปหน้าครับผมคลิปเอ็ดยังให้เบิ่ง หาอยู่หายังหากินยังให้เบิ่งครับ ไปพี่น้อง ครับสวัสดีครับ